หายไปไหนเนี่ยผมขอถามก่อนแฟนคุณคือใครนะ
ใครนะ
ชื่อย่อเขามอม้าปะ
ชื่ออะไรครับผมพี่ลินรู้ไหมครับ
นี่ชื่ออะไรนะ อะไรนะ มิวพี่มิวหรือเปล่า มิวเปล่า
ใช่ป่ะครับ
ไม่รู้คนไม่รู้ไงเราไม่ได้ดูเราก็ถามไงใช่หรือเปล่า แล้วแฟนเราอ่ะ
นะครับ
แฟนเราอ่ะ
แฟนผมอะ แฟนผมไม่ได้หายแต่ไม่ได้หาครับอยู่ ไม่รู้อยู่ไหนแหละ
แฟนมาเหรอ จริงปะเนี่ย
พี่ลิน
ไหนอ่ะ นั่นเหรอ
อยู่ตรงไหนครับ
ยื
ยืนขึ้นหน่อยได้ไหม
นหน่อยเร็ว เป็นไงล่ะ แฟนเขามาเชียร์กัน
ของผมส่งดอกไม้มา
ของเราเงียบๆไม่ต้องออกสื่อเดี๋ยวกินหลังบ้านเอา
ถามน้องๆแล้วใช่ไหมว่าแฟนเขาอยู่ไหนถามผมว่าเมียผมอยู่ไหนดีกว่า
เมียมาไหมครับ
มาเหรอครับยืนขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับที่รัก
มาจริงเหรอ
เฮ้ย มาด้วยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อันแน่
โอ้ นี่คุณเข้าคอนเซปต์เพลงแล้วเนี่ยมีเมียมาคุม อ่ะเดี๋ยวถามความรู้สึกเพลงคู่หน่อย
ครับผม
เอา สองคนนี้ก่อนเลย
ครับผม
ถามผม
เนี่ยดำเนินรายการให้แล้วนะเนี่ย
อ๋อโอเค ก็ อันนี้ถามความรู้สึกเลยได้ไหม
ไม่ถามว่า
รู้สึกยังไงที่ได้ร้องเพลงคู่กัน
อ๋อ อ๋อ
ชื่อเพลงแฟนผมหาย
ครับ นี่ก็เป็นครั้งที่สองนะพี่ที่ ผมกับพี่วอได้มีโอกาสได้ร่วมร้องกันแบบจริงๆ
ใช่ครับ
ทำไมร่วมแล้วต้องเว้นพวกคุณร่วมอะไรกันมาก่อน อย่าบอกนะ
ร่ วมเพลง
อย่าบอกนะว่าพวกคุณสลับคู่บ้าง
เขาหมายถึงผู้ร้องเพลง
ฮะ
หมายถึงผู้ร้องเพลงนั่นแหละ
อ๋อ ร่วมร้องเพลง
ร้องเพลงนี่ก็เป็นครั้งที่สองก็
ผมไม่รู้ไงบางทีอยู่หลังห้องแต่งตัวเขาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้
ยัง
เห็นมุ้งมิ้งมุ้งบิ้นกันเลยกันบ่อยอยู่นะสองคนเนี้ย ระวังไว้นะยิน
<laughs> เอาแล้วทำผมใช้ชีวิตยากกันแล้วพี่ ก็
อะไรเหรอเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
อะไรนะ
ขอ VAR ได้ไหมดูไม่ทันเมื่อกี้กรีดอะไรอ่ะ
เรา
รอแป๊บนึงนะกูวิ่งไปดูก่อน
เอากูไปด้วย
อ๋อ อ่ะรู้แล้ว อ่ะรู้เลย
เห็นแล้ว
กระจ่างแล้ว
เมื่อกี้หยินเขาส่งจุ๊บมาให้เราไม่ส่งจุ๊บกลับเหรอ
โอ้ย ถามว่ารู้สึกยังไงใช่ไหมครับ
เออเข้าประเด็นเราเหอะ แหมกูชงจนกูจะเมาแล้วเนี่ย
ตะกี้ผมพูดถึงไหนแล้วนะพี่
อ่ะ
ผมพูดถึงไหนแล้วนะ
เออนั่นดิ
นั่นดิ
เปิดที่น้องถามว่าพูดถึงเพลงใช่ไหมครับน้องพูดไว้แค่นี้แล้วก็
อ๋อ
อ๋อ เออพูดถึงเพลงความรู้สึกที่พวกคุณได้ร่วม
ครับ
ร้องเพลงกันครับ
ก็ดีใจครับ
ครับผม
แค่นี้เหรอพี่
ก็รู้สึกตื่นเต้นที่แบบได้มีโอกาสมาร้องในคอนเสิร์ตนี้ด้วยครับเพราะว่า เพลงเอ้ยใจเย็นพี่
เฮ้ยไม่เอาไม่ต่อยน้องไม่ต่อยน้องไม่เอา
ก็นั่นแหละครับก็ดีใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่วันนี้ได้มาร้องเพลงนี้ในคอนเสิร์ตนี้ครับ
ผมก็รู้สึกดีใจเพราะว่าตั้งแต่ ฟังแรกๆอะครับก็รู้สึกว่ามันฟังง่ายฟังเป็นเพลงที่ฟังสบายครับแล้วพอเราได้มาร้องกับกัฟอะไรเงี้ยมีแรปมีอะไรด้วยมันก็เป็น perfect สุด ครับผม
ดีนะ
ครับเอา ถามเพลงคู่ของ พี่กระชากับพี่กวินดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกไง
ดีครับดีครับ
เอ้า
พวกคุณสองคนไม่คิดจะจิ้นกันบ้างเหรอ
อะไรนะ
ผมมีเมียแล้วครับผมมีเมียแล้วครับใจเย็นใจเย็นนะ